งานเราก็กำลังจะออกเดินทางไปบ้านพี่พงษ์ครับ สายๆหน่อย สามลำวันนี้สามลำ นะกุระอิน นี่เราก็เข้าสู่เส้นทางหมายเลขสามสิบสอง หลายแท้ ครับ คนที่ยา เรือพี่ อยู่อำเภอท่าเรือครับ สี่แยกอำเภอท่าเรือครับ ไปต้องเป็นอำเภอพระพุทธบาท มันจะใช้ไฟแบบสีสโมมันก็เลยมองไม่ชัด โอ้ย เห็นไหม เดินทางเข้ามา ตาไปไหน อ๋อตรงนี้มันมาแล้ว ดอกไม้ธูปเทียนขายมีขบวนแห่ ดอกไม้ครับ สงสัยอ๋อ
ก็มีรถเทียนพรรษาอย่างสวยงามครับ ผู้คนก็มาถ่ายรูป พญาครุฑ พญาช้าง พญาเอราวัณ ไอยลา ช้างสามเสียน มองตูดช้างครับทะลุตูดลอดท้องช้าง บรรยากาศวันพระครับก็มีผู้ชมมาท่องเที่ยวกันมากมาย เห็นไอติมแล้วก็อยากลองสักถ้วยสองถ้วย ว้าว อืมวัดสวยงามเก็บไปเรื่อยๆอยู่ครับ อืมสวยงามครับสวยงาม ครับสวัสดีครับ
โอ้ข้างในนี้มีตลาด ให้ซื้อของกิน ของฝาก เยอะแยะมากมาย ทางวัด
เวลาเขาลากมา
พระพุทธบาทครับ
เขาไหว้พระก็เหมือนงูเหมือนแบบความเชื่อของสมัยก่อนนะพญานาคงูอะไรอย่างเงี้ย
นี่ ลูกผู้ชายไม้ตะพด
เอาไปตีระฆังในวัดเลยนะคะ
โอ้ของกินเยอะแยะมากมาย ผู้คนก็มาทำบุญกันหลากหลาย หน้าเราก็เป็นวัดพระพุทธบาทครับ
นะครับเรียนเชิญเลยนะครับทุกทุกท่านไม่ว่าจะมะขามกวนกล้วยกวนนะครับ
แล้วก็เดินมาถึงทางเข้าหน้าวัดพระพุทธบาทแล้วนะครับ ก็มี รูปปั้นยักษ์ใหญ่เฝ้าวัดอยู่สององค์ บาทนะครับ ใช่ไหมพี่ใช่เนาะ จะมีพิธี สมโภชสี่ร้อยปีวัดพระพุทธบาทครับวันที่สิบแปดกรกฎาคม เอาเลยมาแล้วสองวัน ศาลาหลวงปู่ครับ นี่เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบน ผู้คนก็มากันมากมายวันนี้วันพระใหญ่ เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่มีพระสงฆ์องค์แรกของศาสนาพุทธครับ เราจะไม่ลืมกัน
บำรุงการศึกษา แด่พระภิกษุสามเณร
สมทบทุน
นักเรียน นิสิต นักศึกษาด้วยกัน
รอยพระพุทธบาทครับ ผู้คนมากราบไหว้กันมากมาย มาเดินวนรอบ พระวิหารดูนะครับ ไม่มีใครถือดอกไม้มาสักคนเลยมาไหว้ ของหลวงพี่เอ่ยพ่อแม่ครับสักการรอยพระพุทธบาทนะครับ อ่านี่ก็เป็นประตูทางเข้า โอ้โถง นะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ผู้คนก็มาปิดทองกราบไหว้กัน มากมายครับในวันเข้าพรรษา นี่ก็มาแล้ว เห็นแล้วอบอุ่นใจครับ คนไทยมาทำบุญกันมากมายโอ้มีบันไดสูงด้วย บันไดนี้สูงชัน บันไดมังกรครับ
ไปเดินทางนู้นดีกว่า
อืมนี่เป็นวิหารสวยงามมาก เป็นวิวจากข้างบน ข้างล่างก็จะเป็นตลาด นี่ก็เป็นมุมจากด้านล่าง สวยงามมากครับ บรรยากาศในตลาดครับ นี่ก็เป็นตลาดข้างวัดพระพุทธบาท ของกินของใช้ เยอะแยะหลากหลายมากมาย ใช่พี่เป็นต้นไม้กับพระ
ด้านนี้เลยครับ
พระนำเสนอ
นะครับ เราแต่งด้วยครีมครีมมะพร้าวครับนะแล้วก็มีหมามุ้ยและแต่งรสกาแฟให้มันอร่อย ท่านจะได้ความคึกคักนะครับจากหมามุ้ยของเรา โดยสโลแกนคิดจะคึกนึกถึงหมามุ้ยครับ
กินแล้วมันจะมันจะขันคอไหมครับ
เออไม่ละครับสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์อินเดียไม่ขี้เล่นแบบสายพันธุ์ไทยครับ
อืม
สายพันธุ์ไทยขี้เล่นเม็ดเล็กครับ อินเดียใหญ่กว่าสามเท่าครับ
เขาทำเป็นกาแฟเย็นกินได้ไหมครับ
เออก็พวกนี้ก็ทำสักสองช็อตได้นะฮะนะฮะ
อ๋อ
เรานี่ปลูกหมายความว่าให้สมาชิกปลูกพอได้เม็ดมานี่เข้าสู่กระบวนการคั่วแบบโบราณแล้วก็บดให้ละเอียดแล้วก็มาแต่งรสร่วมกับกาแฟตอนนี้คนไทยเนี่ยเขาอยาก
กินแล้วคึก จากกินข้าวอิ่ม เดินไหว้พระแล้ว เราก็จะ
ร้อยสี่
ออกเดินทางต่อ
ร้อยยี่สิบโลได้ไหม
ไปที่
ร้อยสี่สิบสี่โล
อำเภอวิเชียรบุรี จากวัดพระพุทธบาทครับ ก็ บ่ายโมงพอดี โอ้ นี่ที่พักนี่ ดอกไม้สวยงามเหลืองอลามขาวนวล ไปเรื่อยๆ
Like a cash tsunami, wanna step aside, you can limbo. Taking all the time, make it dollar. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life, take a long vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, I'm glowing so bright, I'm glowing so I'm riding high and it's just so loving what I do, and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round. Like, wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, oh, oh, I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around. Like, oh, oh, I'm feeling good now. I'm feeling good now. I'm feeling good now. Like a top down summer. I've been on the rise, it's a come up. No, I don't gotta try, I'm a natural stunner. Hitting home runs like a baseball runner. Yeah, I just go up, never coming down now.
ไม่ครับ
Good things show up,
ไปเลย ถ่ายรูปเลย
got me saying wow. Glowing so bright, I'm going
ก็มาจอดแวะเยี่ยว เออเลิกหวยกันตามทางคิวๆไปครับ
วิเชียร
เราจะเดินทางต่อ
ไปบ้านเพื่อนครับ
เรื่อยครับผมนี่เราก็จะออกจากปั๊มน้ำมัน เลย
Wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, oh, oh, I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around. Like, oh, oh, I'm feeling good now. I'm feeling good now. I'm feeling good now. I'm feeling good and yeah, I'm feeling great. Every time I look around, it's like it's in my face. Yeah, nothing in this world is taking that away. 'Cause my people are my people, I'm not running in my race. Yeah, I work hard like a track star. I gotta run hard just to get far. 'Cause I work real hard, but then I play hard. Yeah, that's how I know that I'ma get farther. Wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa, whoa. I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around. Like, whoa, whoa. I'm feeling good now. Wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about.
ทางเราเห็นป้ายแรกแล้ว
Like,
เราไปซ้ายใช่ไหมพี่
I like it better when we all get loud.
หรือตรง
I feel the goodness all around, all around.
ซ้ายมาแล้ว
Like, whoa,
เรียนบุรีเอ้า
I'm feeling good now. I'm feeling good now. Would you even be with me if it's so out of your way? Would you spend your time with me, building our life every day? I could be everything you wanted, I don't mind, no. Is it worth it? I want you to tell me every time. What is hope?
เชียรบุรี ห้าร้อยเมตร
I wish I know. This road isn't the easiest. I wanna know what you told in your mind when you're standing by my side.
เริ่ม ทาง
We could be
มีน้อยลง
easily anywhere in the world this time.
โอ้ ทางครับนี่กำลัง
Be
ขุด
anything we ever want. 'Cause why
ครับ โอ้โหมีฝุ่นด้วย
would we even I wanna even try when this world is everything we wanted?
โอ้ มาถึงถิ่นวิเชียรบุรีเราก็ต้อง ซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรี นี่ครับของแท้ครับอยู่ในอำเภอวิเชียรบุรี ที่ไก่ย่างวิเชียรบุรี ไม่ไม่ปลอมแน่นอนครับ
Driving the highways, runaways, forget our past.
โอ้ขายอยู่ตรงนี้เอง
I wanna grow this moment, I want it to always last.
โอ้ไฟแดงไฟแดง ทางหลวงวิเชียรบุรี
This is the life I wanted,
ครับมากินไก่ย่างลุงถิ่น
one I know. I couldn't forget this moment. What is hope? I wish I know. This road isn't the easiest. I wanna know what you told in your mind when you're standing by my side. We could be easily anywhere
น่าจะต่างกันอยู่ข้างทางข้างนอกตะกี้ครับตรงนี้น่าจะเป็นตลาดสด
Anything we ever want. 'Cause why
ขายครับ
would we even I wanna even try when this world is everything we wanted?
อาหารครับ
ยังหลับสามคนหมดไหนไหน เอ้ยลา ลา วัดดีชุมพล นะครับ ตอนนี้ผมมาหมอแล้วครับ สมอสามัคคี เอ้ฝนเพิ่งตกครับผมนี่บรรยากาศฝนเพิ่งตกฝนเพิ่งตก โอ้โหเราจะเตะ นี่ไงโรงเรียนมาบสมอง บ้านที่ผมอยู่ใกล้โรงเรียนไหมเนี่ย โรงเรียนน้ำท่วมมา มันมาถึงได้ไง เออ คนหน่อยนี่ ถึงแล้วใช่ไหมครับ มันก็น่าจะแถวๆนี้แหละคันขาวๆนี่หรือเปล่า เอานี่ไง มีที่จอดไหมพี่ เนาะ สวัสดีครับ ถึงแล้ว เป้าหมายก็คือบ้านพี่พงษ์ ถึงแล้วครับบรรยากาศบ้านพี่พงษ์และมาเยี่ยมเยียน ชินจังถ่ายรูปหน่อย
ฝึกน้องเป่านี่น้องยังเป่าไม่เป็น
น้องหาหมวกกันน็อกน้องบ่เห็น
ที่เด็ดครับผม
ไม่พอมันนี่เลยว่ะ
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
อื้อหือลูกจอด
ถึงเธอให้ผ่านมือผู้ชายแม่สตรี
เออ โอ้
พี่ลง
สุดยอด พร้อมด้วย อาวุธเด็ด
ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่
ดูลีลาครับดูลีลาครับ
ให้เธอเป็นคนสุดท้าย ไม่มีไม้ มา
สเต็ปครับดูสเต็ปครับเออ เฮ้ยประกวดได้ได้พี่พงษ์
ปีที่แล้วปีที่แล้วประกวดได้ที่หนึ่ง
ปาน
ได้เงิน สอง
ได้อยู่แล้วครับฝีมืออย่างนี้
ประมาณพันกว่า ประมาณพันกว่าบาท
โอ
ที่หลงรักเธอเขาแล้วนะแม่ยอดยายี
้ เยี่ยว อือหือ
ไปกับตา
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
นี่เรามีโชว์
น้องชินเมาอะไรเนี่ย
เรื่องเธอเป็นพันมือผู้ชายแม่สเปนวงสอง ทรงพระพี่ใดน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
มากเร็ว เจ็บเจ็บ
พี่ลงรักเธอเขาแล้ว
ฮะ น่าจะไปเหยียบรอยไปคุยหรอก
แม่ยอดได้พี่ คนรับรักพี่
ได้ทุกช็อตครับไม่มีผิดครับ
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา จนชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายที่มีลูกไม้ ออกมาคนดี ยุติการเป็นแม่ไม้ ถ้าเป็นเมีย
เทียน
และแม่ยอด
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ เจ้า
ไม่ธรรมดา
ชินจะมาอีกเพลงครับ
นี่นี่มันหลอกง่ายนะ
นี่มีตัวช่วยมาด้วยผู้ช่วยผู้ช่วย
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่
เพลงสาวแหล่
ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ พบในงานผ้าป่า
เผลอยูทูบไปนี่คนสิวิวหลายกับบัดนี้ละ แต่เดี๋ยวน้องชินเดียวเอาชินไปขาย
สวยเด่นดัง
พระเอกหมอลำคอยครับในอดีตอนาคตพระเอกหมอลำ
สี ไอ้ขอฝากหักน้องคนดี ขอเห็นใจ ที่ว่ายากจน คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่ง กระดองเพียงไอ้น้องจะไปขอ
รังวัดอะไรทีเนี่ย อันนี้ให้ให้ที่ดินหรือให้อบต
จำไม่ได้
มีโอกาสถ่ายแล้วครั้งหนึ่ง ขนาดนี้ยัง
บอกเป็นดีๆป่ะ
เป็นทักเลย
เดี๋ยว
เทียน
ใครสอน
เทียนเทียนไหนเอาตรงไหน
งั้นหรอมา
เทียน
แล้ว เป็นนายแบบหรือ
เออเก็บหมดจัก action พร้อมป่ะ
หนึ่งสองสาม
ปั๊บ ครับวันนี้มีเด็กมาด้วยครับมีเด็กน้อยมาด้วยเย้ วัดมาบสมอ นี่เราก็จะเดินทางออกจากรีสอร์ท กลับกรุงเทพมาแล้ว ลุงพงษ์ไม่ได้พงษ์ ไปทินไปซ้ายใช่ไหม มันบังเข้าไปก็ไม่ได้ เดี๋ยวนั้นหินใหญ่กว่านี้ครับ นี่มีมันเริ่มแค่ จะไปชมเขาข้างนอกกันนะครับ รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน คือทางเข้า โรงเรียนบ้านนานาโพ ก็มีคนเข้ามา นี่ครับเราก็มาถึงแล้ว เขาคลังนู้นที่อ้อมไปได้นะแต่ว่ามีคนมาเยอะอยู่ นี่บรรยากาศรอบๆเขาคลังนอกครับ ก็พอมีคนมาท่องเที่ยวอยู่ อยู่เมืองเก่า โอ้ เริ่มเลยวะ เรารถเข้าไปถ่ายรูปเลยไหมเนี่ย มาเริ่มไปรบกวนเขา โอ้ใหญ่เริ่มเริ่มเลยครับ ปราสาทหิน ทางก็มีเป็น แท่นหิน คืออะไรเก่าเนี่ยตอนนี้อาณาจักรอะไรของใครวะเนี่ย ครับบรรยากาศเหมือนเมืองเก่าเลย อ๋อคนมาหลายเติบอยู่ คนมาเยอะอยู่ มา ลองรถไฟแดง ไฟแดงไฟแดงจะเข้าตรงนี้ อืมเดินดูบรรยากาศข้างในครับผม เพิ่งเคยเห็น ใหญ่เริ่ม ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาคลังนอก เขาคลังในมันอยู่ทางไหน ป๊อดไงวะ นี่ก็ห้ามเข้าห้ามขึ้นนะครับ เขาคลังใหญ่ครับ รถรถเลี้ยว มา จอดรถถ่ายรูปกันครับ ยักษ์แคระ
ลงมาอีกนิดนึง น่าจะทางสีขาวเลย ต้นต้นทาง เลยมา ตอนที่ผมมาจากเขื่อนป่าสักที่ผมมากับหลานผมผมพาแวะมานี่แหละ ครับ แล้วก็ออกไปทาง ทางนี้แหละรถสิบล้อจะเยอะมาก คือมันดีอยู่ที่มันจะเป็น
ภูเขาหินอย่างนี้เลยมีแต่หินอย่างนี้เลย วัดสตือ โอ้ตลาด มันคือตลาด โอ้ย ผมว่า ไปอยู่ได้ไหมพี่ ถึงแล้ววัดสตือ เจอแต่ป้ายป้ายเยอะมาก ถึงตอนเย็นๆสี่โมง บริจาคโลงศพ ทำบุญใส่โรงเย็น อ๋อ นี่องค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุด ถึงแล้วเรามาเห็นแล้วครับ สตือ กลับกรุงเทพกันครับผม วัดสตือผู้คนก็มามากมายหลากหลาย